สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันในเราจ้ากับคนมักรอจ้ะวันนี้คนมักรอกะจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะสูตรเม็ดเดียวค่ะงวดประจำวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจคนมักรอพารวยนำเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยนะพี่น้องจ๋าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิงเราฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดมินกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมาเบิ่งแนวทางพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่อ่าแปดกันก่อนกันเลยเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับวันที่หกพี่น้องจ๋าแอดบ่ได้ลงให้เลยเนาะค่ะเนาะแอดบ่ได้ลงแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลยเนาะค่ะกะต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเฮ็ดบ่ทันอีหลีค่ะกะเดี๋ยวบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่แปดกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาค่ะสูตรเม็ดเดียวอ่าแอดกะคำนวณออกมาแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแอดกะคำนวณออกมาแล้วค่ะสำหรับตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋าอ่าสำหรับตัวเลขที่แอดคำนวณออกมาได้เนาะค่ะเนาะก็ได้ที่ค่ะเด่นหกรองเจ็ดค่ะเด่นหกรองเจ็ดแอดฟันที่หกพี่น้องแอดฟันที่หกเนาะค่ะเนาะอ่าเด่นหกรองเจ็ดตามสูตรแล้วนะพี่น้องจ๋าเนาะตามสูตรแล้วแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะพี่น้องจ๋าให้เน้นที่สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะแอดให้เด่นหกรองเจ็ดเพราะฉะนั้นแอดกะจะรูดหกให้เนาะค่ะเนาะแอดกะจะรูดหกให้เริ่มต้นที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกค่ะ หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้า เก้าหกเนาะค่ะเด่นหกรองเจ็ดค่ะพี่น้องจ๋าเด่นหกรองเจ็ดอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะอ่ามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่าหลักหกแอดให้เน้นคู่ใดหลักเจ็ดแอดให้เน้นคู่ใดเนาะค่ะหลักหกค่ะแอดให้เน้นที่หกเจ็ด หกแปด หกเก้าแล้วก็หกศูนย์ค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะก็เป็นเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้านะพี่น้องจ๋าเนาะเก้าเก้าค่ะ มักหกก็จับหกพี่น้องจ๋ามักเก้าก็จับเก้าเนาะค่ะเนาะ หลักเจ็ดค่ะ หลักเจ็ดแอดให้เน้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดหกหกเจ็ดมาแล้วนะพี่น้องจ๋าเนาะเจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆมากก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะค่ะ อ่าแอดก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กลุ่มเนาะพี่น้องจ๋าเนาะก็คือแอดได้สร้างกลุ่มขึ้นมาเนาะพี่น้องจ๋า จะมีทั้งกลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็กลุ่มธรรมดา มีทั้งกลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็กลุ่มธรรมดาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่าสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะพี่น้องจ๋า เอส เอ วาย หกหกหกเก้า อันนี้จะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เอส เอ วาย ค่ะ หกหกหกเก้า เนาะค่ะสำหรับกลุ่มฟรีพี่น้องจ๋า ไอ ดี ไลน์ ค่ะ บี อี เอ ยู หนึ่งสองเก้าเก้า เนาะค่ะเนาะ บี อี เอ ยู หนึ่งสองเก้าเก้า เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่มฟรีค่ะ ย้ำว่าฟรีนะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับ เอส เอ วาย หกหกหกเก้า จะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี ค่ะ อ่าถ้าเพื่อนๆพี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเนาะค่ะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ทั้งสอง ไอ ดี ไลน์ เลยเนาะค่ะเนาะทั้ง เอส เอ วาย หกหกหกเก้า แล้วก็ บี อี เอ ยู หนึ่งสองเก้าเก้า เนาะพี่น้องจ๋าเนาะในกลุ่มก็มีหลากหลายแนวทางค่ะที่แบ่งปันบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาค่ะฮานอยค่ะนิเคอีเช้าบ่ายค่ะ ดาวโจนส์ค่ะ ลาวมัดรวมแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องจ๋ากลุ่มฟรีกับ วี ไอ พี ต่างกันแบบใดก็แอดไลน์ค่ะมาสอบถามได้เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วนะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ